คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ที่มีภาระด้านการเงินเล่น และเด็กต่ำกว่า 18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงก็พอ
โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับโทยี่ไม่ใช่แอดมอนนะฮะ ล้อเลียนแกหน่อยนะวันนี้แกชอบล้อเลียนผมไปเยอะนะฮะ มาครับผมวันนี้พบกับแอดซันเดิมเช่นเคยนะ ก็เหมือนเดิมครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ มาจองเวรจองกรรม2ครับผม ขี้เกียจว่ะ แบบปวดหลังมากนะ โอ้ย มาครับ ไปเมื่อกี้ทุนเท่าไหร่วะ กูไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้100ป่ะ ไม่ใช่ดิ ถ้า100ทำไมกูมี800แล้วตอนนี้ อ๋อไม่ใช่นะผมเอามา 1,000 ก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงมี800นะ กูจะปั้นเก่งคือเก่งแค่แบบปั้นเร็วเนาะอะไรอย่างงี้นะแบบจาก100มา800ภายใน ไม่กี่วินาทีนะ ไปกันต่อครับก็วันนี้เนี่ยมีงบมากกว่าเมื่อวาน500เท่านั้นเองนะแต่ไม่รู้ว่าจะปั้นถึงตอนไหนนะครับผม ก็อุ้ยเชี่ย มา20หน้าโคตรสวยนะ แต่ว่า scatter อย่างเดียวครับผมกับเกมมาจองเวนนี่นะ ถ้าไม่เข้า scatter เนี่ยยังไงกำไรก็ไม่โผล่ขึ้นมา เพราะว่ามันเน้นแบบ combo นะ combo ใน scatter มากกว่า มาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะได้หรือเปล่านะ แต่อีเชี่ย มันสวยมากเลยนะน่ะแตกนอกได้นะเอาจริง ถ้ามันจะเข้าบ่อยขนาดนี้นะครับ ก็ผมกดเทอร์โบด้วยนะมันถึงเร็วขนาดนี้นะลืมบอกไปนะครับ ดูดิเพื่อนๆวายติดมาสวย รอ scatter อย่างเดียวนะ เฮ้ย หน้าแม่งสวยจัดๆนะแต่กำไรกูไม่เพิ่มมาเลยนะเนี่ยเพื่อนๆดูนะเห็นไหม ดูปุ๊บมา700ละถ้ากดไปอีกเนี่ย2ไม้ไม่เข้าเนี่ย ลด ไปอุ้ยเชี่ยดอกนี้สัตว์ คือไม้20มันจะเต็มแผงแบบทุกรอบเลยนะแต่ว่า ทำไมไม่มีกำไรวะ ไอสัตว์กูงง ลุ้นต่อไปครับผม scatter อย่างเดียวนะ ติดวายมาสวยเต็มแผงอีกตัวนึง ไอ้ scatter ไม่มาว่ะแต่ว่ามันเต็มแผงเกือบทุกรอบนะมา20เนี่ยไอ้เหี้ย คือมันจะแตกนอกก็ไม่แตกนะครับผมจะให้ scatter ไม่ให้นะ ผมว่าต้องยื้ออีกสักหน่อยวะเรากดมานานขนาดนี้แล้วนะ น่าจะเข้า scatter อยู่ครับผมแต่ว่าต้องใช้เวลาให้มันนะ ก็ใครเข้ามาดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมอุ้ย มาครับผม scatter เอาแล้ว10 ครั้งครับผมเลื้อยมาลูกพ่อมังกรทอง ฉันเลิกนายมังกรฟ้าเร็วๆ ไอสัตว์ ไม่เข้า combo เลยสักอัน เฮ้ยมาสวยสวยติดบาย2ตัวเต็มแผงครับผม ไป80 บาท ไอเวนเอ้ย จาก1,100เหลือ300เพื่อนๆไอ้เหี้ย นี่ถ้าไม่เข้า scatter นะมีสิทธิ์หมดตูดนะ ติดวายมาตัวหนึ่งครับผม โอ้โห คือหน้ามันสวยจริงนะแต่ว่า มัน ไม่ combo ติดต่อนะเว้ย ไม่รู้ต่อชีวิตได้เปล่านะ ติดวายมาผมสวย เหลือหนึ่งครั้ง นะจบครับผมเอ้าได้อยู่มา บวกมา200กว่าบาทครับ เสียดายนะโอซาได้ไม้40ด้วยนะ แม่งไม่เข้าอ่ะ เอ้ามาดิ แก้ตัวครับผม อีก10ฟรีฮะ ไป เลื้อยมา มังกรพยองเดช อย่าบอกถือว่าไม่เข้าเลยไอ้เชี่ยไม่ใช่นะเฮ้ยเต็มแผงสวยอยู่ติดวายมา2ตัว เต็มแผงครับผมมาแล้ว มาแล้วครับผม รู้เรื่องครับทีเดียว มาแล้วครับผมทุนพร้อมอะไรกลับมาคืนแล้วนะ ยังไงผมบอกแล้วครับผมว่ามาจองเวเนี่ยมัน ได้แล้วฮะกำไรเนี่ยถ้าเข้า free spin เนี่ย free game ของมันเนี่ยเต็มแผงครับผม เฮ้ย4ตัว เต็มหน้า อีกตัวหนึ่งโบะ ไอสัตว์เอ้ย กำไรมาแล้วครับ 3,000 นะ 2,000 ดิเพราะเราเอามา 1,000 ใช่ไหม โอ้โหไอสัตว์มาดิ ไม้40นะครับอันนี้ไม้40นะครับยิ่งถ้าไม้ใหญ่เนี่ยมาจองถ้าเอา scatter เนี่ยยังไงก็ปั้นทุนได้แน่นอนฮะ เห็นไหมฮะ เชื่อผมครับผม แต่ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะเพราะว่ากูก็เล่นเสียเยอะเหมือนกันนะ <laughs> อันนี้เป็นแนวทางนะฮะแนวทาง ใครที่อยากลองเล่นเนี่ยก็เล่นได้โอ้วาย3ตัว อีกตัวหนึ่งสวยเอี้ยเต็มแผงไอ้สัตว์มันเชื่อมันไง รอบนี้โคตรคุ้มเพื่อนๆ รอดตายฮะยื้อชีวิตได้ครับผมบอกอีก1,200ฮะ อ๋อ วันนี้แบบกูดีดๆไงไม่รู้นะ พูดเร็วชะมัดเลยนะมาเราลดการพูดเราลงหน่อยดีกว่านะ รู้สึกว่าผมจะพูดเร็วเกินไปนิดนึงนะฮะ มาต่อครับผมคูณ5ไอ้สัตว์เอ้ย คือผมจะไม่ขยับไม้นะฮะเพราะว่าไม้40เนี่ยมันกำลังเข้าสวยนะเนี่ยดูดิ มีสิทธิ์ที่จะ scatter เนี่ยจะมาอีกนะ แต่ก็ต้องลุ้นกันไปครับผม วายมา6 บาทไม่เอาเอามาทำไม10 บาทไม่เอา ไม่เอา เอาดีๆ ไปสวยไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยเมื่อกี้แต่มัน44 บาท โอ้โห ว้าว เฮ้ย วายสวยครับผม วายเอ้ยไอ้เหี้ยเต็มแผงสวยสวย โอ้โห ถ้าเป็นไม้ใหญ่นะ เมื่อกี้นะ combo ขนาดเมื่อกี้แตกนอกแน่นอนฮะยังไงก็ big win ครับผม ไปกันต่อครับผมกับไม้40นะยาวๆไปฮะ เอ้ยวายมาเอ้ย2ตัวแต่ไม่ติดไงติดตัวเดียวไอ้เอ้ย ไอ้เชี่ยไม้40ดีนะผมไม่เปลี่ยนครับผมแม่งเริ่มมาว่ะ คือมันเต็มแผงตลอดเลยนะ สังเกตดูเนี่ย โอ้โหมาว่ะ คือผมไปฟุกได้ตรงที่มันอุ้ย scatter ไม้10ผมบอกแล้วว่าโคตรสวยโคตรดียังไงก็ต้องมาผม ไม้10นี่เข้า scatter 3ครั้งนะครับผมเลยไม่เปลี่ยนหน้านะ ไปครับ เลื้อยมามังกรทอง โบะเข้ามาวายติดหรือเปล่า ไม่เป็นไรฮะรอบแรก มาจองเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับถ้ามีวายเนี่ยยังไงก็ได้กำไรฮะเพราะมันจะเชื่อมเว้ยคอยดูนะน่าเห็นไหม ปึ๊บเชื่อมอีก นะขอเชื่อมแบบเยอะๆหน่อย โชว์ให้เขาหน่อยลูกพ่อ280 บาทครับผม ขอแบบโบะเดียวแบบ1,000คูณ10อะไรเงี้ย เต็มแผงแบบคูณ10ด้วยนะ อย่างนี้ดิ2ลาย2วายเฮ้ยไม่ติด เหลือ3ครั้งครับ โอ้โหอย่าบอกนะไม่เข้าเลย3ครั้ง ไอ้เชี่ยจบ โอ้โห588นะ ได้มา500กว่าบาทนะผมไป100เลยแล้วกันวัดใจนะ หน้าเหมือนจะสวยนะ ดูครับผมมาลุ้นกันต่อไปนะว่าจะปั้นได้ถึงเท่าไหร่นะ ที่ผมเปลี่ยนเป็นไม้ใหญ่เลยเนี่ยเพราะว่าผมสังเกตเนี่ยไม้ที่10มันเข้า scatter ดีก็จริงนะแต่ว่า มันไม่สามารถปั้นแบบ กระโดดไปได้อะกำไรให้มันแบบฉี่ๆเพื่อที่เราจะเล่นต่อได้นะ มันจะแบบขึ้นลงนะครับผม ผมเลยวัดใจเลยการใส่ไม้100นะ scatter ถ้า scatter ไม้100นะผมบอกเลยว่า มีถึงนะน่าจะถึง1,000ครับผม การแตกเนี่ยหมายถึงว่าแตกข้างใน scatter กำไรอะ น่าจะมี 2,000 up อะไรเงี้ย รัวๆฮะรัวๆอุ้ยสวยครับผมแต่งนอกมาแต่งนอกมาสวย เห็นไหมเพื่อน สวยกว่าเยอะเลย กำไรเนี่ยได้ดีกว่าแน่นอนฮะเพราะว่าเราไม้หนักกว่านะ scatter อุ้ยเต็มแผงฮะติดวายมาเชื่อมเปล่า ไปฮะรัวๆรัวๆครับผมมันว่ะมันว่ะกดไม่หยุดแล้วเนี่ย ไปฮะ แต่งนอกมาเพื่อนแต่งนอกมาขอแต่งนอกก็ได้นะเอาจริงๆไม่ต้องแบบว่า เข้า scatter ก็ได้ไม้ร้อยเนี่ยยังไงก็คุ้มฮะ เห็นไหมครับผม ผมกดรัวจน ทุนเนี่ยหายหมดแล้วนะกำไรเนี่ยหายหมดละ เหลือมา 2,400 2,300 ละ งั้นกูต้องรุ่น scatter แหละ ถ้า <coughs> scatter ไม่เข้าเนี่ยยังไงผมว่านะก็ ไม่มีกำไรอะกำไรมันก็ได้แหละฮะแต่ว่า มาจองเนี่ยมันเป็น scatter เว้ย คือมาจอง1กับมาจอง2เนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่ามาจอง1เนี่ยแตกนอกเนี่ยเยอะกว่านะพูดจริงๆเลยแต่ว่าถ้ามาจอง2เนี่ยการเข้า scatter แล้วมันแตกข้างในเนี่ยโคตรจะเยอะนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นไหม40 บาทตอนแรกที่เราเข้า scatter แล้วมันแตกมาเนี่ย เราได้มาถึง 4,000 เลยนะ อุ้ย มาครับ big win ครับผม 4,100 ฮะเอาละเว้ย Combo มาว่ะ ที่ผมไม่เปลี่ยนเนี่ยผมว่าผมยื้อนะยื้อให้มันเข้า scatter ครับผม อุ้ยโคตรสวยอะผม combo นี้ไอสัตว์ combo คูณนี้คูณ5มา เท่าไหร่เมื่อกี้ big win 3,200ฮะ บอกว่าเป็น 8,000 แล้วเพื่อน เอาว่ะ scatter เหมือนจะมาก็ไม่มานะ อันนี้คือผมยื้อสุดๆแล้วนะ ดึงมาแบบว่าให้มันเข้า scatter นะครับไม้ลอยนะ ถ้าเปลี่ยนไม้หน้าเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่า scatter จะเข้าหรือเปล่านะกลัวมันจะไม่เข้าดิ เพราะว่าเรายื้อมันสุดๆเหมือนกันนะ มา ไปฮะ200เลยแล้วกัน พวกไม้ลอยเนี่ย scatter แม่งไม่เข้าเลยนะ ต้องเปลี่ยนฮะ เมื่อกี้ขนาดว่าดึงยื้อมาตั้งนานแล้วนะมันก็ยังไม่เข้าเลยครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะ มา combo 200ครับผมมาดิคูณ5มาเต็มแผงไอสัตว์ scatter เข้ามาเพื่อน เข้ามา รอลุ้นครับผม รอลุ้นว่ามันจะเข้า scatter นะไม้200นะ โคตรจะคุ้มนะบอกเลย ไปกันต่อ ก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม ไป กันต่อฮะเต็มแผงมาครับผมเพื่อนๆรอบนี้สวย นี่ scatter ไม่ติดสักทีนะเอาจริงๆ ผมลุ้น scatter อย่างเดียวเลยนะ ไม้200เนี่ยยังไงก็น่าจะปั้นถึงหมื่นได้ครับผมถ้าเข้า scatter นะผมว่า ผมอยากกินกะเพราหมูกรอบว่ะผมไม่ได้กินนานมากเลย นึกแล้วก็หิวนะ ไอพวกกะเพราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ อาหารแบบประจำชาติไทยเลยนะแบบว่า แบบอาหารแบบสิ้นคิดง่ายๆหรอกะเพราอะไรกะเพราหมูกรอบกะเพราไก่กะเพราเครื่องในอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ผมชอบจริงๆเนี่ยมันเป็นหมูกรอบแบบเหมือนพวกในยูทูบเบอร์ที่มันกินน่ะที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะผมอยากกินนะแต่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่มีขายนะครับโคตรเซ็ง เวลาดูแล้วก็น้ำลายไหลนะเอาจริง ไป เรามาลุ้น scatter เพื่อไปซื้อหมูกรอบมันดีกว่าครับผมมา โอ้โหรัวๆไป ติดวายมาไอสัตว์ดอกนี้โคตรสวย แต่ไม่ต่อไอเชย เสียดายนะ ไม้200แม่งติดวายโคตรดีเพื่อนๆแต่ว่าแบบ นะ กูรอ scatter มึงนะ เข้ามาเข้ามา scatter ไอสัตว์ เข้าได้แล้วมั้ง ไปอยู่ไม้40หมดไง scatter ไอ้เหี้ยโคตรเซ็งเลย มา scatter เพื่อนรัก scatter เพื่อนรัก เอ้าโบะเข้ามาครับดอกนี้ถึงหมื่นพอดีครับผม ผมจะรอ scatter อีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วก็น่าจะพอนะครับผม เพราะว่าเรายืมไม้200มาขนาดนี้ละผมว่า scatter มีสิทธิ์ที่จะเข้าอยู่นะ มาลุ้นกันดีกว่าถ้าไม่เข้าจริงๆเนี่ยก็ขอให้แตกนอกอีกสักหน่อยดีกว่านะแล้วค่อยพอครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่เสียดายนะเอ้า มาพอดีฮะ scatter 10 ครั้งครับผมไป ยาวๆฮะ เลื้อยมาเลื้อยมามังกรทอง8 ครั้งว่าไง สวยติดอุ้ยวาย3ตัวเต็มแผงไอ้เชี่ย โอ้โหเพื่อนๆมาว่ะ มาว่ะ ได้ scatter ฟรีอีกไอ้เชี่ยมาดิ ฟรีในฟรีครับผม ฟรีในฟรีบวกมา10 ครั้ง โอ้โห เชี่ยโคตรเอาไอ้สัตว์ เต็มแผงครับวายติดทีเดียว3ตัวอ้ว เหลือ17 ครั้งไอ้เชี่ย โอ้โห มาว่ะ หมูกรอบครับผมสงสัยมังกรหิวหมูกรอบครับจังหวะนี้ 28,000ไอ้สัตว์ บอกแล้วว่า scatter มาจองเนี่ยยังไงก็มาฮะ เชี่ยกำไรโคตรเยอะนะเพื่อน เข้าถอดอกเมื่อกี้ บวกมา 5,000 กับ 4,000 นะประมาณเนี่ย 19,000 แล้วเนี่ยได้ใช่ป่าวะ อ๋อใช่ฮะนี่ไง เลื้อยมาเพื่อนเลื้อยมา13 ครั้งครับผมโอ้โห จบ scatter ดอกนี้ไงก็ต้องพอฮะ กำไรล้วนๆนะผมบอกเลย ไม่คิดว่ามันจะเข้าเยอะขนาดนี้นะแค่10 ครั้งเนี่ยผมก็พอแล้วนะแต่ว่าบังเอิญโชคดีนะครับ ได้ฟรีนี่ฟรีมาอีกดอกหนึ่งนะโอ้โหเต็มๆครับผม ไม่ถึงได้ไงอะ โหมี 40,000 นะบอกเลย ถึงว่าวะ ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะยังไงเราคาดหวังแบบจริงๆแล้วผมไม่ได้คาดหวังเยอะขนาดนี้นะแต่มันเข้ามาฟรีนี่ฟรีไอ้เหี้ยเอ้ย ก็นะคนจะรวยช่วยไม่ได้ครับผม <laughs> หยอกนะหยอกนะ อย่าเพิ่งส่งยูทนะผมอย่าเพิ่งส่งยูทผมรู้นะ ว่ามีคนส่งอ่ะ ไปฮะ3 2 1 Mission Complete เอ้ย อย่าบอกนะว่า นึกว่าจะมีคอมโบอะไรอีกนะ โชะเดะติดวายมาอุ้ย scatter อย่าบอกนะ จะให้3 ครั้งก็เกินไปนะคุณพี่ บวกมา 29,000 เพื่อนๆสุดๆว่ะ ตีไป 40,000 แล้วกันนะเอ้ยไม่ถึงนี่หว่ามัน 38,000 โอ้โหพอครับผม ไปฮะไปกินหมูกรอบดีกว่าครับผมวันนี้เอาละถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แอสซันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูรอบประตูเยอะๆนะครับผมเอาละฮะวันนี้แอสซันเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ บาย